เราจะ ทำวิธีชำ ต้นฝรั่ง
ชำ
มันจะมี
คือตั
ก้านกิ่ง
ด กิ่งมันมาแล้ว
มาแล้วแช่น้ำไม่น้อยกว่า1 คืนหรือ1 วันก็ได้ หรือจะเป็น2 วันก็ได้ไม่เป็นไร
แล้วแต่เราเนาะ
ได้แต่เราพร้อม
คือ ตัดมาก็จุ่มลงนี้เลย
ตัด จุ่มลงน้ำในถังอย่างนี้
น้ำเปล่านะพอ
น้ำเปล่า แล้วก็มีไม้นี้เอาไว้ทำอะไร เวลาเราทำกิ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะ แต่ว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่เราต้องลิกิ่งใบมันออกเนาะ
เพื่ออะไรพอ
เพื่อจะให้มันแตกยอด
ให้มันแตกใหม่
ในข้อแตกใหม่ ถ้าเราจะรูดมันก็ได้แต่ว่ามันจะ มาติดตัวนี้เอาออกไปด้วยยอดของมันอ่อนๆของมัน
อ๋อก็คือ จะให้ยอดเล็กออกไปด้วย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับวันนี้เราจะมาชำกิ่งที่เราตอนไว้แล้วนะครับแล้วก็ตัดกิ่งนั้นมาชำต่อนะครับ มาดูว่าเทคนิควิธีการชำกิ่งเป็นยังไงนะครับก่อนจะไปติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ไปนาด้วยนะครับไปกันเลย
เนาะเราก็เอาเชือกเก่ามันนั่นแหละ เอาเชือกเก่ามันมามัดกิ่งมัน เราไม่ต้องชิ้นเปลือง วัตถุ
ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็อยากจะประหยัด
ก็แล้วแต่บางคน ประหยัด
ก็ได้
ถ้าเราประหยัดเราก็มาฉีก เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเราจะได้มัด
มัดต้นไม้
ต้นไม้แนบ
กับ
กิ่งไม้แนบกับไม้ที่เราเสียบไว้
ไม้ที่ปักกันล้ม
กันล้มกันทุกอย่างนั่นแหละกัน
ทีนี้เราเอาพลาสติกออกไหมพอ
เพราะว่า เอาพลาสติกออกหน่อยเนาะ เนี่ยพลาสติกออก พลาสติกออกมันจะเป็นรากเนาะนี่รากของมัน
นี่ ต้องเอาออกเบาๆเนาะ
เอาออกเบาๆ
เดี๋ยวรากข้างในมันจะ
อย่าให้รากมันขาดนี่มันจะเป็นรากของมันออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เตรียมพร้อมไว้แล้วเนาะเราเตรียมพร้อมกรอกดินใส่ถุง
นี่วัสดุนี่ถุงเนี่ยก็คือถุงเพาะชำ
เพาะชำ
แล้วก็ดินปลูก
ไอ้ดินปลูกนี่แหละเราก็เอามาวางลงตรงกลางๆเนาะกลางๆแล้วก็เอา ดินใส่ ดินใส่ ดินใส่ให้เต็มเลย เอาดินเพาะชำใส่ให้เต็มเลยดินอะไรก็ได้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเราได้แกบเกือบได้หมดแล้ว มันแค่นี้ก็เสร็จวิธีแล้วก็เราก็เอาไม้มาเสียบลงข้างๆมันเนาะอย่าให้มันถูกเต้าของ
ห่างๆหน่อย
ห่างๆหน่อยนิดนึง
นี่คือนี่ต้นมันให้เสียบห่างๆหน่อย
เสียบนิดนึง
เพื่อไม่ให้ไปโดนรากข้างล่างของมันเนาะ
แล้วก็ เราก็ฉีกเชือกไว้ต้นเมื่อกี้เนาะ เราก็ฉีกเชือกไว้แล้วเราก็เอามามัดแนบให้มันแน่นเลย มัน กันได้ทุกอย่างกันว่าเวลาเรารดน้ำมันจะ บัวหรือถังมันจะไปโดนกิ่งมันรากมันจะขาดเนาะมันเพราะว่ารากมันยังไม่แข็งแรง กันลมพัดล้ม ได้หมดเนี่ย เราจะมัดเป็นสองช่วง ให้ปลายมันแข็งแรง มัดเป็นสองช่วงให้ปลายมันแข็งแรงแค่นี้มันก็เสร็จพิธีแล้วหนึ่งต้นไปแล้วนี่นะ เนี้ยแล้วก็บีบให้ได้
โอเค
เวลาเรารดน้ำรดทุกวันนะเพราะว่าเรากำลังเพาะชำใหม่ให้มันชื้นๆหน่อยให้มันเปียกๆมันจะได้ออกรากเร็วๆเช้าก็ได้เย็นก็ได้แล้วแต่เราพร้อม
รดเช้าหรือรดเย็นพอ แต่ให้รดทุกวันหน่อย
ให้รดทุกวันหน่อย เพราะว่ามันจะได้ชื้นมันจะได้ออกรากเร็ว
ครับ มาดูต้นใหม่
เป็นต้นที่สอง
ต้นที่สอง
ต้นที่สองแล้ว
ขั้นตอนแรกคือเราก็
เราก็มาเลาะใบมันออก
เอาใบมันออก
ถ้าเราจะรูดเราก็รูดได้แต่ว่าตัวที่มัน
มัน ตัวตรงนี้เนาะ
ป่งไอแตกยอดออกมานี่มันจะหลุดออก
ก็ค่อยๆเลาะออก
ค่อยๆเลาะออกอย่างเงี้ยให้มันแค่นี้ก็พอ
ให้เหลือ 5-6 ใบเหลือยอดๆเพื่อสังเคราะห์แสง แล้วข้างล่างไม่เอาออกพอ
ไม่เอาออกพวกนี้ แล้วก็มาตัด เชือก
เชือกระวังระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวรากข้างในมันขาดเนาะเพราะว่ารากข้างในมันยังเป็นรากอ่อนอยู่
เป็นรากอ่อน แล้วก็มาตัดตรงจุกที่มัดถุงเพาะชำเนาะ ตัดออกอย่างนี้เลยแล้วมันจะได้ออกง่าย มันต้อง เบาๆหน่อย
เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยเนี่ย
สำคัญมากเลยเนี่ย
ถ้าออกแรงเดี๋ยวรากอ่อนมันขาดอีก
เนี่ยเห็นไหม นี่รากมันออกรากมันออกเป็นอย่างเงี้ย
นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ถุงนะครับ
แล้วก็ใส่ถุงเหมือนเดิม
ถุงแล้วก็ดิน
ดินกบ
ใส่
มัน
ดินปลูกได้ไหมพ่อ
ดินมันจะเป็นดินที่เขาผสมไว้แล้วก็มีเนาะ แล้วถ้าเราไม่อยากหาดินเอาดินผสมเขาปลูกเป็นดินปลูกพืชก็ได้เนาะ
ที่วันนั้น
เพราะว่าเขามีดินอยู่ถ้าเราไม่ต้องเสียตังค์เราก็เอาดินบ้านเรานี่แหละ มีแกบมีฝุ่นคอกผสม ก็ใส่มันก็มันไม่ได้เรื่องมากหรอก ทำง่าย แต่ถ้าเราทำเคยทำแล้วทำได้แล้วมันก็ทำง่ายๆ ที่เราทำกลัวมันจะยากนะเพราะเราไม่เคยทำ แค่นี้
นี้แล้วก็ใส่ไม้นะครับ
ถ้าเราเคยทำแล้วเราก็
ก็ขอให้มันห่างหน่อยเนาะตรงเนี้ยเพื่อไม่เสียบโดนราก
ห่างนิดนึง เราจะมัดต่ำมัดสูงแล้ว ก็เลือกได้เลยตามถนัดของเรา แต่พวกตอนกิ่งนี้ ถ้าแนะนำนะจะแนะนำให้ปลูก ไม่อยากให้ปลูกหน้าฝนเนาะ เพราะว่าหน้าฝนมันชื้นเกินไปแล้วมันก็รากมันจะเน่า
อ๋อหมายความว่าเวลาปลูกเวลามันนำไปปลูกลงหลุมเนี่ย
ปลูกลงหลุมนี่เวลาเราปลูกถ้า
หน้าฝนไม่นำ
ไม่แนะนำเลยให้เตรียมที่ดินไว้เลยให้เตรียมไว้
แต่
พอตุลาฝนจะหมดนี้ลงได้เลยเพราะว่าเราปลูกรดน้ำไม่เหมือนกับไอ้มันไม่มีรากแก้วเนาะถ้าเราเพาะเม็ดมันจะมีรากแก้วมันจะทนกว่าตัวนี้
อืม ก็คือ อ๋อก็คืออย่างนี้ก็คือหน้าฝนเนี่ยเหมาะต่อการตอนกิ่ง
ตอนกิ่งแล้วก็มาชำพอดี 2-3 เดือนถึงเดือนตุลาฝนจะหมดนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้เลย
อ่า อืม
เอาลงปลูกเราก็รดน้ำเอา
แต่เวลาปลูกก็คือหมดฝนค่อยปลูก
แนะนำนี่90%
เพราะว่าถ้าปลูกหน้าฝนเนี่ยมันจะชื้นเกิน
ชื้นเกินไปรากมันจะเน่า
รากมันจะเน่าอ๋อมันเป็นรากอ่อนอะเนาะ
มันเป็นรากอ่อนแต่ว่าถ้าเราเพาะเม็ดน่ะเพาะเม็ดเนี่ย เวลาไหนก็ได้เพราะว่ามันมีรากแก้ว จำพวกไม้พวกนี้มันมีรากแก้ว
อืม ก็ส่วนมากที่คนเอาไม้ที่ตอนไปปลูกหน้าฝนแล้ว
ส่วนมาก
ส่วนมากมันก็จะเน่า
มันจะเน่ามันจะตาย
เพราะมันโดนฝนเยอะน้ำมันขังเยอะเนาะ
มันโดนฝนเยอะ แต่ที่สูงสูงก็ไม่เป็นไรเนาะที่สูงสูงแต่ว่าเราที่ไร่ที่นา
อืม
เพราะว่ามันน้ำมันแฉะอยู่แล้วเนาะมันก็ว่ามันเน่าง่าย
แนะนำก็คือกิ่งตอนให้ปลูก
ถ้าปลูก
ฝนหมด
ฝนหมดปลูกหน้าแล้งก็ได้แต่เราดูแลมันได้มันก็ไม่เป็นไร
ปลายฝนต้นหนาว แต่แนะนำปลูกปลายฝนต้นหนาวดีกว่าเนาะ
แต่ว่าถ้าปลูกต้นหนาวนี่มันจะ90%นะมันจะได้อยู่190ต้น
สำหรับกิ่งตอน
สำหรับกิ่งตอนเนาะ ถ้าหน้าฝนนี่มันก็ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันโอกาสมันตายมันรากมันเปื่อยรากมันเน่านี่มีเยอะ
อืม
ถ้าเราทำเป็นถ้าเราเคยทำมันก็ทำง่าย ไม่ ไอตัวนี้ไม่ได้เรียนมานะไม่ได้ไปโรงเรียนโน้นโรงเรียนนี้ อันนี้ทำด้วย
ประสบการณ์ล้วน
ประสบการณ์ล้วนๆเลย คือเราก็เคยทำมาทำแบบไหนปลูกแบบไหน ผมก็เคยปลูกมะนาวเป็นร้อยเหมือนกันแต่ว่าผลได้ไม่ครึ่งเลย เน่าตายหมด ผมก็เลยมาเปลี่ยน ปลูกต้นหนาว พอผลหมด ผมจะได้90%เลย
ๆอืมได้ผลกว่า
ร้อยต้นนี่มัน ได้ผลกว่า
ถ้าปลูกไม่ได้ผลก็คือต้นหนาว
ต้นหนาวนี่ได้ผลมากเลยเพราะว่าดินมันยังแฉะอยู่ดินมันยังชื้นกับน้ำอยู่ มันทำง่ายไม่ได้ยากยุ่งยากอะไร ไม่ต้องใส่หัวเชื้อไม่ต้องใส่ยาไม่ต้องใส่ ไอ้อะไรไอ้
เร่งรุ่งเร่งรากอะไรนะ
ลูกยาเร่งลงเร่งรากไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องใส่
เราธรรมชาติของเราเองเลย
ประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เนี่ยเราก็เชือกเราก็ต้องประหยัดไปอีกเราไม่ต้องไปเอา
ขนาด
ซื้อตัวใหม่มา
<laughs> ขนาดเชือกยังต้องประหยัดเลยนะครับ
<laughs> ประหยัดไปเลยได้ไปเลย
เรียกว่าเป็นการประหยัดตั้งแต
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
่กิ่งตอนเนาะที่อื่นเขาอาจจะใช้น้ำยาเร่งรากเขาใช้กะปิอะไรกันแต่ที่นี่ใช้ขุยมะพร้าว
เร่งราก แต่เรา ขุยมะพร้าว
20 บาท
10 20 บาทโอ้ยตัวได้ไอ้ทำได้เป็นร้อยเลย
ตอนได้เป็นร้อย
ไม่ได้ทำยุ่งยากมากมายอะไร แต่มันก็ยังว่าละบางคนไม่เคยทำก็ว่าโอ้มันยากมันยาก ถ้าทำจริงๆแล้วมันไม่ยากขอให้ใจรักของมัน
ขนาดถุงปลูกนี่ก็ยังเป็นถุงเก่า
ถุงเก่าเลยมันได้
นี่ถุงเก่า
ถุงเก่าได้เลย
ถุงเก่าเชือกรัดก็ยังเป็นเชือกเก่า
เชือกเก่าอีก เราลงทุนครั้งเดียวได้หมดเลย
ไม้ ไม้ ไม้นี่เห็นไหมครับเนี่ยไม้ก็ยังเป็นไม้เก่า
ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่าอีกอะ
<laughs> เออ
เนี่ยเป็นไม้เก่าเป็นไม้เราเคยทำเราปลูกแล้วเรา เมื่อมันติดเป็นต้นแข็งแล้วก็ถอดออกมา
อ่า
เราใช้อีกได้ เนี่ยเราออก เห็นไหม
แล้วอีกนานไหมพ่อเนี่ยถึงจะไปปลูกได้
ก็ให้มัน
ตอนนี้เมษา
ตอนเมษาก็ ถ้าเราลดน้ำได้เนาะถ้าเราลดเปียกทุกวันทุกวันทุกวันก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ลงหลุมได้แล้ว
แต่แนะนำต้นตุลาดีกว่าเนาะสำหรับ
แต่ว่ามันจะขึ้นยังไงก็ช่างมัน
กิ่งตอน อืม
ให้เราไปปลูกตุลาดีกว่า
อืม
เพราะมันชัวร์กว่ากัน โอกาสว่าเราจะทำเป็นร้อยต้นอย่างนี้โอกาสเราจะเน่ามันก็ไม่เกิน10 ต้นนะ
อืม
แต่ว่าผมว่ามันจะได้ร้อยเต็มร้อยเลยล่ะ
แต่ปลูกหน้าฝนก็มีโอกาสเน่ารากเน่า
ก็ได้เพราะ เราต้องดูว่าเราจะดูแลได้ไหม ถ้าเราดูแลได้มันก็ไม่มีปัญหา มันต้องเป็นคนที่ขยันนะปลูกต้นไม้หน้าฝน มันต้องแยกประเภท ถ้าเป็นประเภทไม้ ชำเมล็ดมันจะมีรากแก้ว
งั้นมันก็จะทนฝนหน่อย
มันจะทนกว่าแบบตอนกิ่งอย่างนี้ แบบเขาเอาต้นมาแนบไอ้อะไรเขาเรียก
ทาบกิ่ง
ทาบกิ่งอ่ะ อันนั้นมันก็ทำได้แต่เราต้องมีเพาะพันธุ์ก่อนเราต้องเพาะพันธุ์เป็นต้นไว้ก่อนแล้วก็
ต้องมี
มาทำเอาอย่างนั้นได้เหมือนกัน แต่มันเสียเวลาเนาะมันเสียเวลาเพื่อเราจะทำเพาะพันธุ์ต้นขนาดนี้เนี่ยมันเป็นปีนะมันจะทำได้
อืม
ถ้าต้นเล็กๆมันก็ทำไม่ได้อีกแหละ
แต่ตอนนี้ง่ายกว่าเนาะ
แต่ตอนนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยเห็นไหมรากมันออกมาอย่างสวยเลย อันนี้ถ้าเราดูแลมันได้รดน้ำทุกวันทุกวันได้เนี่ย
อืม
ไม่เกินเดือนหนึ่งก็เอาลงหลุมได้แล้ว
อืม โอเคครับ
ก็
สำหรับวันนี้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับ การ ลงถุงเพาะชำเนาะสำหรับกิ่งตอนที่เราตอนมานะครับ ความรู้ดีนี้จะมีสอนมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหัวไร่ไปนา Channel เนาะ ใครที่ชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพ่อแปะนะครับ วิทยากรของเรานะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย